ภาพพระบฏโบราณอายุกว่า 1,300 ปีที่พบในพื้นที่อำเภอฮอดจังหวัดเชียงใหม่ทางผู้เชี่ยวชาญเนี่ยประเมินว่าเก่าแก่และงดงามที่สุดของไทยนะครับ ปัจจุบันก็ถูกจัดแสดงอยู่ที่พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติ ล่าสุดคุณสมครานเครือบุญได้ไปติดตามกลุ่มศิลปินจิตอาสาในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ที่มารวมตัวกันคัดลอกภาพพระบฏโบราณก่อนที่จะนำไปจัดแสดงที่พิพิธภัณฑ์ในอำเภอฮอดเพื่อให้คนในพื้นที่เองได้เห็นแล้วก็เรียนรู้ถึงสิ่งที่มีคุณค่าต่อชุมชนเหล่านี้ครับ
ภาพพระพุทธเจ้าปางเปิดโลกบนผืนผ้า หรือที่เรียกกันว่าภาพพระบฏ เป็นผลงานการวาดภาพของศิลปินกลุ่มป้ายสีเติมฝันปันจินตนาการ ที่คัดลอกจากภาพพระบฏโบราณอายุกว่า 1,300 ปี ที่พบในพื้นที่อำเภอฮอดจังหวัดเชียงใหม่ และถูกนำไปเก็บไว้ในพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติ นอกจากนั้น เรื่องราวประวัติความเป็นมาของอำเภอฮอดในอดีตสู่ปัจจุบัน ก็ถูกถ่ายทอดเป็นภาพจิตรกรรมลายคำขนาดความกว้างกว่า 2 เมตรยาว 8 เมตร โดยศิลปินวาดภาพกลุ่มนี้ด้วยเช่นกัน โดยภาพทั้งหมดจะนำไปจัดแสดงที่พิพิธภัณฑ์ศิลปะวัดท่าข้าม อำเภอฮอดจังหวัดเชียงใหม่ เพื่อให้ประชาชนในพื้นที่และนักท่องเที่ยวได้ชม รวมทั้งศึกษาความเป็นมาของเมืองฮอดในอดีต
อะไรอย่างเงี้ยเป็นการคัดลอกงานโบราณ ซึ่งมีทั้งงานโบราณแล้วก็มีงานสมัยใหม่ที่ศิลปินป้ายสีทั้ง 9 คนเนี่ยช่วยกันสร้างสรรค์งานนี้ ให้เกิดขึ้น แล้ววันหนึ่งมันจะกลายไปเป็นพิพิธภัณฑ์ที่จะทำให้ เมืองฮอดมีแหล่งเรียนรู้เรื่องศิลปวัฒนธรรมของตัวเองอาจจะเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สร้าง เศรษฐกิจที่นั่นให้ดีขึ้นก็ได้ แล้วที่สำคัญที่ผมนึกก็คือ เด็กเยาวชนที่นั่นจะได้มีหอศิลป์หรือพิพิธภัณฑ์ได้ไว้ดูงานที่มันเป็นเรื่องของประวัติศาสตร์ของเมืองตัวเอง ซึ่งเกิดความภาคภูมิใจครับผม
ที่พิพิธภัณฑ์
ผู้ช่วยคณบดีฝ่ายศิลปวัฒนธรรม
สถานแห่งชาติหอศิลป์เจ้าฟ้าแผนที่วัดแผนที่วานะนะครับแล้วก็สมบัติต่างๆ
มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนาระบุว่า ภาพพระบฏโบราณที่พบในพื้นที่อำเภอฮอด มีจำนวน 3 ผืน นับเป็นภาพพระบฏเก่าแก่ที่มีความงามมากที่สุดในประเทศ ที่กรมศิลปากรคาดว่า สร้างขึ้นในยุคของพระนางจามเทวีผู้สร้างเมืองลำพูน ซึ่งขณะนี้ถูกเก็บรักษาไว้ที่พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติ 1 ผืนและพิพิธภัณฑ์เชียงใหม่ 2 ผืน และเนื่องจากไม่สามารถนำออกมาให้ประชาชนชมได้ เพราะเกรงได้รับความเสียหาย
การทำพระบฏก็คือลักษณะเป็นการเขียนบนผืนผ้านะครับปัจจุบันก็มีการสืบสานและก็พัฒนาต่อยอดอย่างในกลุ่มของศิลปินรุ่นใหม่เนี่ยนะครับก็คือจะมีการเขียนก็คือนำเอาแรงบันดาลใจจาก รูปแบบนะครับในการทำตุงพระบฏแล้วก็เนื้อหาที่เป็นความร่วมสมัยนะครับเพื่อที่จะสร้างสรรค์ขึ้นมาแล้วก็มีการนำเสนอต่อสู่สาธารณชนครับ
คำว่าพระบฏมาจากคำในภาษาบาลี แปลว่าผ้าทอ หรือผืนผ้าแถบยาวที่มีการวาดภาพพระพุทธเจ้า นิยมแขวนไว้ในสถานที่จัดพิธีกรรมทางพุทธศาสนา ใช้แทนที่พระพุทธรูป เพื่อเป็นที่เคารพบูชา และใช้สำหรับการเผยแพร่พระพุทธศาสนา ตลอดจนคำสอนขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ซึ่งในสมัยพุทธกาลไม่มีวัดเป็นสถานที่เผยแพร่หลักคำสอน ภาพพระบฏจึงเป็นสิ่งสำคัญที่พระสาวกได้นำม้วนใส่กระบอกไม้นำออกเดินทางไปยังที่ต่างๆได้อย่างสะดวก และง่ายต่อการเล่าเรื่องราวให้แก่พุทธศาสนิกชนให้ได้ฟังและเข้าใจอย่างลึกซึ้ง สมครานเครือบุญ ThaiPBS รายงาน